ซึ่งเรื่องนี้อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมาธิการปปชอยู่ในกรรมาธิการเดียวกันเลย
อืม อ่าคณะเดียวกัน
คณะเดียวกันคุณอิสระเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าตนเชื่อมั่นในความโปร่งใสและความมีศักดิ์ศรีของกรรมาธิการทุกคน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่นายธีรชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการปปชออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนแบบนี้ ตั้งแต่กรรมาธิการยังไม่เริ่มกระบวนการสอบด้วยซ้ำ โดยใช้ถ้อยคำที่อาจจะโน้มน้าวให้เข้าใจผิดพฤติกรรมนี้ทำให้เกิดผลทางลบแก่ดร.เอซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม แม้เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ตนนั่งในที่ประชุมในกรรมาธิการอยู่ก็จริงแต่ไม่เห็นด้วยกับการให้ข้อมูลกับสื่อสร้างกระแสข่าวที่อาจจะนำไปชี้นำให้สังคมตัดสินในทางเสียหายก่อนที่กระบวนการตรวจสอบจะเริ่มแบบนี้ คุณอิสระบอกว่าเห็นด้วยที่นายธีรชัยจะถอนตัวจากเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงตามที่ตนได้ตั้งข้อสังเกตในห้องประชุมเมื่อนายสุชัชวีออกมาพูดแล้วว่าพร้อมถูกตรวจสอบจะผิดหรือถูกกระบวนการก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าแต่ข่าวเชิงลบที่เกิดขึ้นไปแล้วใครจะรับผิดชอบขอสื่อสารไปยังทุกฝ่ายที่เรียกร้องเรื่องการแข่งขันทางการเมืองที่ขาวสะอาดโปร่งใสมาตลอด ขอให้กรณีนี้เป็นกรณีสุดท้ายอย่าให้เกิดกรณีนี้กับผู้สมัครรายใดอีกและเพื่อไม่ให้กรรมาธิการต้องตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของใครในขณะที่การพิจารณาของกรรมาธิการเมื่อวานนี้ผู้แทนจากกรมสรรพากรคือเมื่อเป็นข่าวนี้ข่าวมีเมื่อวันศุกร์นะคะ
ครับ
ค่ะเขาบอกว่า กรรมาธิการเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องนี้ผู้แทนจากกรมสรรพากรก็ยืนยันชัดเจนในที่ประชุมด้วยซ้ำว่าเวลานี้ข้อมูลที่กรรมาธิการสอบถามยังไม่ได้ระบุว่าเป็นการทำความผิดใดจึงขอให้การปล่อยข่าวแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายและเชื่อว่าคงไม่มีกรรมาธิการคนใดอยากถูกมองว่ามีพฤติกรรมลักษณะชนแล้วหนีอย่างแน่นอน
เออเออเปรียบเทียบได้ดีนะครับเพราะว่าคือออกมาให้ข่าวส่วน หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเรื่องจะเป็นยังไงไม่รู้แล้วแต่ที่แน่ๆเลยดรเอเสียไปแล้ว
เสียหายแล้ว
ถูกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าคือแค่ถูกตั้งข้อสงสัยอะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแบบนี้มันไปเร็วอะคุณอธิยา
ค่ะใช่ใช่และยิ่งเรื่องเป็นเรื่องแบบประมาณนี้ด้วยนะนะคะมันก็ไปไว
นะครับ อ่านะเอ้ยโอ้ที่มัน บ้านหลังใหญ่โตนี่เพราะว่าโกงมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะเจ้าตัวเขายังไม่ได้มีโอกาสชี้แจงเลยนะครับผิดถูกยังไงเนี่ยเขาก็บอก
อ่า ค่ะ
ไม่งั้นปปชเขาต้องก็ต้องตรวจสอบตลอดนะ
อืมอืม
อันนี้เนี่ยนี่มันเป็นการเมืองแบบแบบบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ